5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูภาพ Time Frame Day นะครับ ก็ต้องบอกว่าทองคำเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็วิ่งอยู่ในกรอบ 3,430 นะครับ ถึง 3,250 เหมือนเช่นเคย ส่วนใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อวานนี้เราให้จุดที่น่าสนใจไปนะครับ ปรากฏว่าราคาเนี่ยได้ลงมาเล่นนะครับ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ นั่นคือโซนนี้ครับ 3,325 นะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปถึง 3,340 กว่าๆนะครับ และเช้านี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตโซนกันเลยนะครับลบลูกศรก่อน ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ก็โซนต่างๆนะครับ ที่เราใช้เนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีการเพิ่ม demand เข้ามาในอีกเล็กน้อยครับ ให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับคือ flip zone ที่ราคาผ่านไปผ่านมานะครับ เราจะใช้เป็น demand เหมือนเช่นเคยครับ ตรงนี้เรายังใช้เป็น demand นะครับ ก็จะประมาณสัก 30ถึง28 นะครับ โดยประมาณเนาะ แล้วก็โซนข้างล่างครับ เราจะเก็บตั้งแต่ 21ถึง23 นะครับ 21ถึง23 ให้เพื่อนสามารถพิจารณากัน buy ได้ประมาณนี้ 3 โซนนี้นะครับ 21ถึง23 นะครับนะส่วนใครรอ sell นะครับ มารอที่ supply ด้านบนนะครับ 3353ถึง58 นะครับ 3375ถึง3380 คือโซนคล้ายๆเดิมเลยนะวันนี้ โซนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ วันนี้ใช้คล้ายๆเดิมเลยนะครับ ใครรอ sell นะครับ ไปรอ sell ด้านบนนะครับ ปลอดภัยกว่านะไปรอ sell ด้านบนปลอดภัยกว่านะครับ รอ buy นะครับ ก็จะเป็น 3 โซนย่อยๆนี้นะครับ แต่ถ้าราคาหลุด 3,309 ลงมานะครับ ก็มีโอกาสลงถึง 3,300 ก็มีโอกาสลงถึง 3,285 นะครับผม ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่นะครับ การประชุมที่แจ็คสันโฮของเฟดนะครับ ก็จะเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวนโยบายการเงินต่างๆเนาะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ เป็นการประชุมที่สำคัญมากๆเลยสำหรับแจ็คสันโฮในคืนนี้ครับ จังบอกว่าโซนต่างๆของเราที่จะเล่นในวันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานมากนักนะครับ แทบไม่ต่างเลยนะครับ แทบไม่ต่างเลย และในส่วนของเช้านี้ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ sideway ออกข้างนะครับ ก็คือแนวรับอยู่ประมาณเนี้ย36 37 นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ประมาณสัก 40 41 ไม่ไปไหนนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายเทรดสั้นนะครับ ก็ลองดูในกรอบช่วงนี้นะครับ สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าภาพใหญ่ไม่มานะ แต่ภาพใหญ่ก็อยู่บนจอนี้เลย ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader สามารถสแกน QR Code ที่อยู่ด้านขวาจอของคุณนะครับ เข้ามาพูดคุยกับพวกเราในกลุ่มของ Duotrader นะครับ หรือจะ @duotrader มาก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวไปละ สวัสดีครับ